พ่อขามพ่อเป้าปู่รอดสามไถปู่เผือกวัดทองอาจารย์เปิงพ่อพอง นี่ พ่อหนุ่มวัดอนงพ่ออีสยีพ่อทัพวัดอนง ปู่บุญวัดกลางปู่สุขพ่อกลั่น นี่ถ้าไปซื้อเหรียญเกจิที่มาเสกพิธีนี้รวมกันนะต้องห้าสิบล้านอะ
อืม
ซื้อไม่ได้ด้วยต้องมีร้อยล้าน อันนี้ก็เป็นนะครับ เหรียญหล่อ ที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม
อืม
อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราช นี่ก็เป็นเหรียญที่ เล่นผิดกันอีกนะ
อืม เคยเล่นกันที่ไหน
นะครับ คือเหรียญเนี้ยต้องบอกว่าด้วยความเป็นเหรียญหล่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม คุณดูดิ โลหะแบบนี้ตรงปี สองสี่หกสามไหม
ตรง
เออเอาแค่นี้ก่อน ว่าโลหะแบบเนี้ย ตรงปีตรงปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสามไหม อ่ะตรงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เนื้อเหมือนอะไร เหมือนพ่อเงินบางคลานไหม เหมือนระฆังหลังค้อนไหม
โลหะเหมือนพ่อเงินบางคลาน
อ่ะโอเค
หลวงปู่เพื่อ พิพรชัยบางนาใน
นี่ แยกกันแล้วก็สรุปแล้วไปแยกที่หลัง ถ้าบางนานายยันจะเป็นใบพัดใช่ไหม
อ๋อ พุทธ
นี่ นะครับซึ่งปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม วัดทองนพคุณเนี่ยเป็นวัดที่ยิ่งใหญ่มาก
วัดทองธรรมชาติที่สมชาย
อ่ะ
อ้าว
สมัยก่อนนะเขาไปเล่นเป็นวัดทองธรรมชาติ
อ๋อ โอ้โหพี่สมชายนี่สุดยอดเลย
ใช่
ไก่ปืนเที่ยงพี่สมชายบอก
ต้องบอกว่าเนี่ย ผมบอกอะไรอย่างนะ เป็นเหรียญที่อาภัพทั้งเหรียญปั๊มเหรียญหล่อและกิ่งสวนเต่า
ทำไมอ่ะ โอ้โหเก่าแล้วพี่นะ
จริงๆเหรียญนี้เป็นของเหรียญวัดทองนพคุณนะครับ เห็นไหมครับแต่สมัยก่อนน่ะ พอเวลาเขาบอกวัดทองวัดทองเซียนพระคนแรกไม่รู้จักทองนพคุณ เคยรู้จักแต่ทองธรรมชาติ
อืม
ก็บอกวัดทองธรรมชาติ นี่แล้วเหรียญ วัดทองนพคุณเนี่ย ก็อาภัพอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรพี่
เหรียญรูปเหมือนท่าน
อืม
ก็เอาไปเล่นเป็นวัดอับสรสวรรค์
โอ้โห กำ
นี่ นะครับ เหรียญเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย เอาไปเล่นเป็นวัดอัปสรสวรรค์ เพราะอะไรรู้ไหม วัดอัปสรสวรรค์น่ะชื่อเล่นชื่อวัดหมู
อืม
แล้วเซียนเขาเห็นรูปหมูตรงเนี้ย ก็เลยบอกว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญวัดอัปสรสวรรค์หรือวัดหมูดูดิเนี่ยคือการ อนุมานแต่คนกลับเอาคำพูดอนุมานนั้นไปยึดถือเป็นตำรา นะครับซึ่งที่ถ้าคุณเห็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วด้านล่างเนี่ย เป็นนักษัตรอะไรนั่นคือปีเกิดท่าน อย่างเหรียญเนี้ย ท่านเกิดปีกุล
อืม
ข้างล่างก็เลยเป็นรูปหมู อย่างพ่อแจ่มวัดโชค เกิดปีมะโรง
อืม
เป็นรูปพญานาค อย่างพ่อวัววัดกลางวังเย็นเกิดปีละกา ตรงนี้ก็จะเป็นรูปไก่ อ่าเขาใส่รหัสตรงเนี้ย คือปีเกิดของหลวงพ่อเป็นนักษัตรปีเกิดของหลวงพ่อ
อ่าใช่
ให้รู้ไว้ นะครับไม่ใช่เห็นเป็นรูปหมูคนก็ไปบอกวัดหมูวัดอัปสรสวรรค์
อืม
คุณรู้ไหมครับว่าปู่เผือกวัดทองนพคุณเนี่ย ท่านเป็นเจ้าของเหรียญเนื้อทองคำเหรียญแรกของประเทศไทยนะ อ่ะเดี๋ยวคุณไม่เชื่อผมจัดให้แป๊บหนึ่ง คุณป่ะอย่างเงี้ย พ่อแจ่มวัดโชคเป็นพญานาค
อืม
ท่านเกิดปีมะโรง
อ๋ออ๋อเป็นคล้ายๆกับในยุคนะ
นักษัตรไง
อ่าโอ้โห แน่นอน
เนี่ยพ่อแจ่มเนี่ยเกิดปีมะโรงพ่อหัวเป็นไก่เกิดปีละกา
อ่า
บางทียังเขียนวันเดือนปีเกิดหลวงพ่อผิดเลยตำอะไรนะตำราที่เขียนขึ้นมารู้ว่าผิดเพราะอะไร สมัยก่อนคนเขียนหนังสือพระนะเขาจะไปที่กระทรวงศึกษาธิการเพราะสมัยก่อนนะกระทรวงศึกษาธิการน่ะอยู่กระทรวงเดียวกับคล้ายๆกับสำนักพุทธอ่ะ
อ๋อ
ข้อมูลการรับสมณศักดิ์อยู่ที่นั่น
อืม
ก็เอาปีที่ลั่นที่ท่านรับสมณศักดิ์อ่ะ
อืม
ไปบวกลบคูณหารแล้วก็เขียนหนังสือพระสมัยก่อนถูกจับบวชตอนอายุยี่สิบหมด
อ่าใช่
ไม่มีใครบวชตอนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าเลย
อืมอืม
เขียนประวัติมา เอาปีรับสมณศักดิ์กับอายุที่รับตอนนั้นไป คำนวณวันเดือนปีเกิด
มันดูไม่เป็นธรรมชาติ
แต่ประกอบกับในสมัยก่อนเนี่ยนักษัตรปีเนี่ยมันต้องเลยเมษาจึงนับเป็นปีใหม่
อ่าใช่ อ๋อเข้าใจแล้วพี่
ก็เลยเขียนปีหลวงพ่อปีเกิดหลวงพ่อผิดพลาด
อืมอืม
อ่า
อ่าอย่างหลวงพ่อเกิดปีละกาก็ไปเขียนเกิด
ปีละกา
วอก
ปีละกาก็
ไปเขียนเป็นวอก
วอกอ่า
จริงๆท่านเกิดละกา
อ่า
อย่างเงี้ยมันก็จะสลับค่อมแบบนี้ เข้าใจตรงกันนะแฟนเพจสันขวานนะถ้าเห็นเป็นรูปนักษัตรอยู่ด้านล่างเนี่ยคือปีเกิดของท่าน
อืม
อ่ะมาเล่าเรื่องถึงปู่เผือกกันต่อ นี่นะครับเหรียญทองคำเหรียญแรกของประเทศ คือเหรียญปู่เผือก เหรียญพระเกจิที่สร้างด้วยเนื้อทองคำเหรียญแรกของประเทศคือเหรียญนี้ ซึ่งจริงๆแล้ว ระหว่างปู่เผือกกับปู่เอี่ยม ในอดีตตอนพระแจกฟรีนะปู่เอี่ยมทำเหรียญทองคำปีอะไรอะ ไม่ได้สร้างปีหกเจ็ดตรงปีแน่นอนทองคำสร้างที่หลัง
สร้างเลยไหมหกเก้า
อ่า นะครับแต่เอาว่าหกสามเนี่ย ปู่เผือกวัดทองนพคุณมีเนื้อทองคำ ไม่มีเหรียญเนื้อทองคำ ของพระเกจิใดสร้างก่อนนี้ ซึ่งสมณศักดิ์ของท่านคือ นะครับ พระครูเหมนพคุณ
อืม
เหมแปลว่าทอง ซึ่งผู้ที่ออก นะเอาทองคำเนี่ย ไปปั๊มเหรียญให้ท่านคือ คุณนายล้อมเหมชยาต เขาบอกว่า คุณนายล้อมเหมชยาตเนี่ย รอห้าเนี่ย
อืม
คุยเหมือนคนสนิท
อืม
มีความสำคัญในการค้าขายต่างๆแล้วก็ สนิทกับ นะฮะเขาเรียกอะไรอะ ในวัง
อืม
เขาบอกว่าถ้าเอาทองของคุณนายล้อมเนี่ยมาเรียงเนี่ย แล้วคุณนายล้อมเหมชยาต นับถือหลวงปู่เผือก วัดทองนพคุณ
อืม
เพราะกันวัดพระญาติมาเรียนกรรมฐานที่นี่ด้วยนะ
อืมอืมใช่
อ่า นั่นแหละครับ นี่ฉะนั้นเหรียญที่มีเนื้อทองคำเหรียญแรกของประเทศ คือปู่เผือกวัดทองนพคุณแต่ด้วยความที่พอเวลาเซียนพระเจอ ไป บอกว่าเป็นวัดอับสรสวรรค์หรือวัดหมู แล้วคนที่นั่นเขาจะ บอกว่ามีไหมล่ะเขาก็บอกว่าไม่ใช่ไงแต่เซียนพระพูดไปแล้วคือน้ำลายตัวเองไม่ได้เหรียญนี้ก็เลยลดค่านิยมมานาน แต่พอวันนี้ ผมนำมาบอกว่าเนี่ย คือนะครับ สำนักกรรมฐานใหญ่แล้วรู้บอกว่าวัดทองนพคุณเนี่ยใครไปเรียนวิชา
ใครพี่
พ่อกวยไปเรียนพ่อพินไปเรียน
อืม
พ่อสีภัยไปเรียน
ผมก็เป็นเมืองสำนัก
เป็นสำนักเรียนปริยธรรมนี่
อืม
แล้วต้องบอกเลยว่าในฝั่งทนเนี่ย
อืม
ปูเอี่ยมเนี่ยยังมีทองคำหกหลังหกเจ็ดเลย แต่หกสามเนี่ยปู่เผือกมีทองคำแล้ว ผมพูดได้เต็มปากนะ คุณฟังผมไว้เลยนะ เหรียญตีกระบอกในยุคสองก่อนสองสี่เจ็ดศูนย์ ไม่มีทางมีเนื้อทองคำ คุณฟังผมไว้นะ เหรียญอัดกระบอก ก่อนปีสองสี่เจ็ดศูนย์หรือเอาว่าให้เหรียญอัดกระบอกแทบทั้งหมดก่อนปีสองพันห้าร้อยอ่ะ ไม่มีเนื้อทองคำ ให้มีการทำเนื้อทองคำเก๊มาเนี่ยอย่างผม อย่างคนที่รู้เนี่ยดูตาเปล่าก็รู้ว่าเก๊ แต่ถามว่าทำไมจึงมีเนื้อทองคำไม่ได้อย่าใช้คำว่าอาจจะแต่ถ้าอยากรู้ หรือใครเถียงว่ามีเนี่ยตั้งประเด็นมาคุยกับผมแล้วผมจะบอกเลยว่าทำไมมันมีเนื้อทองคำไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง เนื้อมันเกี่ยวกับเครื่องมือการผลิตที่มันผลิตเนื้อทองคำไม่ได้ นะครับอ่ะนี่ก็คือ เจ้าของเหรียญทองคำเหรียญแรก ในประเทศไทย ท่านเก่งไหม ผมจะบอกให้กิ่งสวนเต่ารอห้าแพงไหม
แพง
เป็นล้าน
ใช่
กิ่งในวัง อ่ากิ่งในพระราชวัง ที่ถือว่าน่าจะเก่าแก่ สุดๆของประเทศ ก็คือกิ่งสวนเต่า กิ่งสวนเต่า รอห้าดำริให้สร้างรู้ป่ะใครสร้างให้ ปู่เผือกสร้าง
โอ้โห
ปู่เผือกวัดทองนพคุณ เป็นพระเถราจารย์ที่รัชกาลที่ห้านับถือ และให้ นะฮะ สร้างและเสกกิ่งสวนเต่าให้ กับองค์รัชกาลที่ห้า ถ้าไม่รู้จะบอกให้รู้ ฉะนั้นเหรียญเนี้ย คนธนบุรี สมัยก่อนเป็นจังหวัดธนบุรีสมัยนี้เขาเรียกฝั่งธน พระบ้านท่านน่ะผมยังนับถือเลย นี่แหละครับเจ้าของเหรียญทองคำเหรียญแรกของประเทศไทย สร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม แล้วตอนที่พุทธาภิเษกเหรียญนี้ นะครับทำไมเขาจึงเรียกว่า ชินราชปืนเที่ยงคุณดูดิน่าเสียใจไหมอ่ะ เหรียญท่านก็ไปเล่นเป็นวัดอับสร
อืม
เหรียญหล่อท่านก็ไปเล่นเป็นวัดทองธรรมชาติ
อืมใช่
ทั้งๆที่ท่านเป็นพระเกจิที่รอห้านับถือ สิ่งที่ผมบอกว่ารอห้ามั่นใจในอนุภาพของท่านคือให้ท่านสร้างกิ่งสวนเต่าให้ เพียงพอไหม กับความเป็นนะฮะ สุดยอดวัตถุมงคลของฝั่งธน จริงนะเหรียญก็ไปเล่นเป็นวัดหมูเหรียญหล่อก็ไปเล่นเป็นวัดทองธรรมชาติเป็นวัดทองนพคุณครับ อ่า นะแฟนเพจผมต้องรู้นะด้านล่างนี้คือนะครับ ปีเกิดของท่าน อ่ะ ตอนนั้นน่ะปีสองสี่หกสาม ฉลอง วันเกิดครบรอบหกสิบปีของหลวงปู่เผือก เอาว่าปู่เผือกเนี่ย ยิ่งใหญ่หรือไม่ยิ่งใหญ่อะนะ วัตถุมงคลเนี่ยใครมาเสกรู้ป่ะปู่เผือกกับทองนพคุณนั่งเสก
อ่า
ปู่สุกปากคอมะขามเท่า
โอ้โห
มาจากชัยนาทต้องมาเสก
อืม
พ่อกันวัดพญาต
โอ้โห
นะครับ จากอยุธยาต้องมาเสก
อืม
ปู่รอดสามไถ
โอ้โห
ต้องมาเสกเพราะนี่เป็นอาจารย์ พ่อชุ่มบางนาใน
อืม
ต้องมาเสก พ่อบ่ายมาเสก
อืม อืม
พ่ออีมาเสก เหมือนกับวันเกิดนายกอะรัฐมนตรีทุกคนต้องมา
อืม
นะครับแล้วตอนที่ปลุกเสกเนี่ยทำไมเขาเรียกชินราช ปืนเที่ยง ไม่ใช่ไกลปืนเที่ยงนะ
อืม
ชินราชปืนเที่ยง
ชินราชปืนเที่ยง
ครับเพราะตอนที่เสกอยู่เนี่ย สมัยก่อนนั้นน่ะ สนามหลวงเนี่ยเวลาเที่ยงตรง จะ
อืม
สั่งให้ยิงปืนใหญ่ทุกวัน
อืม
ทำไมต้องสั่งให้ยิงปืนใหญ่ เพื่อบอกเวลาว่าเที่ยงแล้ว ไม่รู้จะบอกชาวบ้านยังไงอะว่าเที่ยงแล้วอะอย่างพระเนี่ยเวลาเพลงก็จะเคาะระฆัง อ่าแต่อย่างในเมืองในในวังเนี่ย ก็สั่งให้ยิงปืนใหญ่ คราวเนี้ย ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงปืนเที่ยงอะ บ่งบอกอะไรปะ บ่งบอกว่ามันไกลจากตัวกรุงเทพมาก
อืม
เขาจึงเรียกว่า พื้นที่ไกลปืนเที่ยงคือไม่ได้ยินเสียงปืนเที่ยงเนี่ย
อืม
คือมันชนบทเขาจึงบอกว่าฉันอยู่ในพื้นที่ไกลปืนเที่ยง คือไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงปืนเที่ยงหรือปืนใหญ่ นะครับคราวนี้ตอนที่ ต้องบอกว่าวัดทองนพคุณก็ไม่ได้ไกลจากสนามหลวง
อืม
ก็ฝั่งธนกับสนามหลวงก็แค่คนละฝั่งแม่น้ำปรากฏว่า
ใช่คนละฝั่งเลย
เสกเสกอยู่นี่ ปืนเที่ยง นัดแรก ยิงไม่ออก งงดิ ปืนใหญ่ยิงออกทุกวัน วันนี้ยิงไม่ออก ยิงใหม่ ก็ยิงไม่ออก ปรากฏว่าปืนใหญ่วันนั้นที่ยิงบอกเวลาเที่ยงยิงไม่ออกครับ ก็เลยเกิดการสืบกันว่าทำไมปืนใหญ่จึงยิงไม่ออก จึงรู้ว่าวัดทองนพคุณมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนี้ นั่นแหละครับ คำว่าชินราชปืนเที่ยง จึงเป็นชื่อของเหรียญหล่อเหรียญนี้ อืม ฟังแล้วขนลุกไหม เออ นะครับ อ้าวใครอยากจะได้ ครับพี่ประพังกรอันนี้มันคือประวัติศาสตร์ไง ประวัติศาสตร์หรือประวัติพระเครื่องเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะ มันก็จะกลับย้อนกลับไปสืบค้นได้
ใช่
การพูดความจริงมันง่ายนิดเดียวครับ พูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมนี่เหรียญนี้สองนาทีกับเหรียญชินราช หลวงปู่เผือกวัดทองนพคุณ
มาแล้วครับเปิดแรกห้าพันบาท
อ่าใน Google น่ะจะมีใช่ไหมอันนี้ใครคุณสมายบัฟฟาโล
ใช่
กดมามีใครบ้างล่ะโอ้โหปู่ปั้นหาดทนงพ่อพิงมาประกอบปู่เผือก
โอ้โห
พ่ออ่อยวัดไซ
โอ้โห
พ่อขำโพเตี้ย
อืม
พ่ออิ่มหัวข่าวพ่อชุ่มบางนาในอาจารย์ภาวะละคัง โอ้โหพ่อแก้วนางสาวพ่ออุ๋ยบ้านกลาง
อืม
พ่อขามพ่อเป้าปู่รอดสามไถปู่เผือกวัดทองอาจารย์เปิงพ่อพอง นี่ พ่อหนุ่มวัดอนงพ่ออีสยีพ่อทัพวัดอนง ปู่บุญวัดกลางปู่สุขพ่อกลั่น พอเห็นไหมครับ ยุคนี้เป็นยุคที่ ประวัติศาสตร์เหล่านี้ค้นหาได้ง่ายใน Google
อืม
นี่ถ้า ไปซื้อเหรียญเกจิที่มาเสกพิธีนี้รวมกันนะต้องห้าสิบล้านอะ
อืม
ซื้อไม่ได้ด้วยต้องมีร้อยล้าน คุณนึกถึงปู่เอี่ยมก็อยู่ในเนี้ย
อืม
คุณนึกถึงพ่อกันก็อยู่ในเนี้ย
อยู่ในนี้
คุณนึกถึงพ่ออีก็อยู่ในเนี้ย
ใช่
คุณนึกถึงอาจารย์พาก็อยู่ในเนี้ยคุณนึกถึงปู่บุญก็อยู่ในเนี้ย
ใช่ มาหมื่นห้าแล้วนะครับพี่
คุณนึกถึงปู่สุขก็อยู่ในเหรียญเนี้ย คุ้มไหม แล้วเหรียญไม่ได้หา นะครับ ง่ายๆนะ เออที่สำคัญเหรียญเนี้ยก็ไม่ได้มีให้คุณเห็นมาให้คุณแขวนกันง่ายๆโหหมื่นกว่าบาท
อืม
ผมเอาว่า จริงๆแล้วเหรียญเนี้ยต้องศักดิ์สิทธิ์ มูลค่าของเหรียญเนี้ยถ้าถ้าเอาพุทธคุณของตาไลกิจิมารวมกันนะ พระหลากหลายหลายแสนนะ
ต้องเป็นสิบล้าน
ความมั่นใจใน อนุภาพพุทธคุณเนี่ยยังไม่เท่าเหรียญนี้เลย
ใช่
เหรียญอะไรล่ะที่เสกแล้วปืนใหญ่ยิงไม่ออกได้อะ
โอ้โหเนี่ยของจริง มาหมื่นเจ็ดแล้วนะครับ
เสียดายตังค์ไม่ได้พระครับ วันนี้ไม่รู้จัก แต่หลังจากคลิปนี้ออกไป ผู้นิยมสะสมพระเครื่อง
มาหมื่นเจ็ดแล้วนะครับ
นะครับก็จะรู้จัก แล้วเขาก็คิดได้ว่าเสียเงินเท่านี้ จะแขวนพระอะไรดี โอ้ยราคาที่ใส่อยู่มันจะกระจี้หัวใจครับ
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
นะ ต้องบอกว่าหมื่นกว่าบาทนี่ ยังไม่เท่ากับนะฮะพระอะไรเลย เสียดายไม่อยากขายเลยครับเพื่อนๆนี่ ถ้าระดับปู่สุขพ่อกัน นะครับ อยู่ในเหรียญนี้
ปิด
หลังจากคลิปนี้ออกไป
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่เดดวี่นะครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
หลังจากคลิปนี้ออกไป วันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปอยากจะได้เหรียญหลวงปู่เผือกวัดทองนพคุณเหรียญชินราชปืนเที่ยง ซึ่งพิธีปลุกเสก นะพระเกจิอัดพลังจนปืนใหญ่ก็ไม่สามารถยิงออกได้นั้นนะ นะครับประวัติ ขนาดนี้ค่านิยม จะอยู่ขนาดไหนเดี๋ยวนักสะสมเขาคิดได้เอง